สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 12 ธันวาคม 2024 แอดมินนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีเรียนำมาเล่าสู่กันฟังครับ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารในซีเรีย ในช่วงที่ผ่านมาเป็นเหตุให้เครื่องบินจำนวน 27 ลำของกองทัพซีเรียถูกทำลาย ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า ในช่วงที่ผ่านมาจากการที่อิสราเอลได้ดำเนินการ ปฏิบัติภารกิจ หัวข้อที่มีชื่อว่า มาบัม เป็นภารกิจที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการสกัดกั้นการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจากอิหร่านไปยังเลบานอน ซึ่งเป็นการขนส่งไปให้ แนวรบ ที่เป็นกองกำลังส่วนหน้าของอิหร่านนั่นก็คือกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอน โดยใช้ ทางผ่านจากอิหร่าน ผ่านไปยังซีเรียเข้าไปยังเลบานอน ภารกิจนี้ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 2013 เป็นภารกิจระยะยาวครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นภารกิจที่แทรกเข้าไประหว่างมาบัมก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียครับ จากการที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในซีเรีย อิสราเอลได้รายงานว่า กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ทำการ โจมตีคลังอาวุธ โจมตี สถานที่ สถานีที่มีการผลิตอาวุธเคมีของซีเรีย โจมตีฐานทัพอากาศในซีเรีย โจมตีสถานที่สำคัญสำคัญจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญในซีเรีย การโจมตีดังกล่าว ทำให้ ซีเรียสูญเสียเครื่องบินรบไปจำนวน 27 ลำ และสูญเสียเฮลิคอปเตอร์จำนวน 24 ลำ และนอกจากนี้อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีมิสไซล์รุ่นพัฒนาล่าสุดของซีเรีย หลายร้อยลูก และมีการโจมตีเพื่อเป็นการตัดเส้นทางขนส่งอาวุธ ไปให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอน บริเวณด่านชายแดนซีเรียเลบานอน อิสราเอลได้ใช้ขีปนาวุธทั้งหมด จำนวน 1,800 ลูกในช่วงที่ผ่านมา ในการเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายต่างๆทั้งในพื้นที่ดามัสกัสในวันนี้ 12 ธันวาคม 2024 กองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้เข้าทำการโจมตี สถานที่ สำคัญทางด้านการทหารของกองทัพซีเรีย ภายใต้การนำของบาชาอัลอาซัดที่ยังเหลืออยู่ครับ มีการโจมตีใกล้ๆกับกรุงดามัสกัส มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นที่ที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตี คลิปภาพจาก IDF ได้เปิดเผยให้เห็นเป้าหมายที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศ ทั่วทั้งซีเรียในช่วงที่ผ่านมาครับ จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทั้งเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินที่จอดอยู่ภายในฐานทัพอากาศ ถูกโจมตีรวมทั้งมิสไซล์ และกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ใช้เครื่องบินรบในการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของซีเรีย ทั้งหมด 107 ระบบป้องกัน ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพซีเรียถูกทำลายไป 86% และเรดาร์อีก 47 ชุด และนอกจากนี้กองทัพอากาศอิสราเอลยังได้ทำการโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อว่า Panzer S1 หรือที่เรียกกันว่า SA-22 ถูกทำลายไปทั้งหมดจำนวน 80% และก็ทำการโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อว่า BUK SA-27 จำนวน 90% อันนี้ก็เป็นการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งในภารกิจของกองทัพอากาศอิสราเอลนั้น คือการปฏิบัติการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหาร เพื่อป้องกันการโจมตีที่จะมีการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลครับ เป็นที่ทราบกันว่าอิหร่านนั้นได้ให้การสนับสนุนกลุ่มเฮชบัลเลาะห์และเฮชบัลเลาะห์นั้นเป็นกองกำลังให้กับกองทัพซีเรีย รวมทั้งกองทัพรัสเซียด้วย ก็เป็นกำลังให้กับกองทัพซีเรีย จากการที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีทางอากาศในช่วงที่ผ่านมานั้น ก็ทำให้พันธมิตรของซีเรีย รวมทั้งรัสเซีย ก็ต้องมีการสูญเสียยุทโธปกรณ์ทางทหารไปเป็นจำนวนมากครับ และอิสราเอลยังคงเดินหน้าในการโจมตีอยู่ในเวลานี้ แอดมินคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะเข้าทำการโจมตี ระบบป้องกันภัยทางอากาศและโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารของกองทัพซีเรีย ที่ยังหลงเหลืออยู่จนกว่าอิสราเอลจะได้ทำการทำลายจนครบ 100% ไม่แน่ใจว่าเป้าหมายของอิสราเอลนั้นจะเป็นการเข้าโจมตีเพื่อเป็นการทำลายให้ครบ 100% หรือไม่ ในอีกด้านหนึ่งอิสราเอลบอกว่าการโจมตีดังกล่าวก็มุ่งเน้นไปที่การป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้กับอิสราเอล ถ้าเกิดว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเหล่านี้ไปตกอยู่ในมือของฝ่ายที่ อยู่ตรงข้ามกับอิสราเอล นั่นมันก็จะเป็นภัยอันตรายต่ออิสราเอล ดังนั้นอิสราเอลเมื่อคิดได้แบบนี้แล้วจึงดำเนินการโจมตี พื้นที่เป้าหมายใดๆก็ตามที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลต่อพลเรือนชาวอิสราเอล เมื่อวานนี้ 11 ธันวาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเป็นครั้งแรกที่อายาโตลาคาเมเนอีผู้นำสูงสุดแห่งอิหร่าน ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ล่าสุด เรียกได้ว่าล่าสุดครับมีการเปิดเผยตัวต่อสาธารณชนก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยทั่วไปครับแต่ว่าเป็นการเปิดเผยตัวของ คาเมเนอี ต่อหน้าที่ประชุมที่ได้รับการคัดเลือกมานั่งฟังโดยเฉพาะ คาเมเนอีได้กล่าวว่า ผมขอบอกคุณว่าการต่อต้าน หากพระเจ้าประสงค์ก็จะครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาคและมากกว่าที่เคยมีมาก่อน เรามีหลักฐานว่าอิสราเอลและสหรัฐ กำลังวางแผนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรีย และประเทศเพื่อนบ้านของซีเรียก็มีบทบาทที่สำคัญ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรีย และยังคงมีบทบาทอยู่ คิดว่า คงจะพูดถึงตุรกีครับ เพราะว่าตุรกีนั้นก็เปิดทางให้กับฮายัตทะเรออัลเชม ส่งกำลังพลเข้าไปทำการโจมตีกองทัพซีเรียในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2024 ที่ผ่านมา ใช้เวลาเพียงแค่ 11 วันก็สามารถยึดซีเรียได้ครับเวลานี้ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้ว คาเมนีได้บอกว่า ยิ่งคุณกดดันการต่อต้านมากเท่าไหร่การต่อต้านก็จะมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีการก่ออาชญากรรมมากเท่าไหร่ แรงกระตุ้นก็จะมากขึ้นเท่านั้น นักวิเคราะห์ที่โง่เขลา ไม่รู้ความหมายของการต่อต้าน พวกเขาจินตนาการว่า เมื่อการต่อต้านอ่อนแอลง อิสลามอิหร่าน จะอ่อนแอลงด้วย ผมยอมรับว่า ด้วยการอนุญาตของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด อิหร่านจึงแข็งแกร่งและทรงพลัง และจะยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้ชี้ ไปที่สหรัฐและอิสราเอลครับว่าเป็นผู้ที่วางแผนให้เกิดเหตุการณ์ในซีเรีย จนเป็นเหตุให้บาชาอัลอาซาด พันธมิตรของอิหร่านนั้นต้องไปลี้ภัยอยู่ในรัสเซียและเวลานี้บาชาอัลอาซาดก็ ไปอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์คฤหาสน์ที่อยู่ภายในมอสโกครับได้รับการปกป้องดูแลจากปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย หลังจากที่ อายาโตลาคาเมเนอีแห่งอิหร่าน ได้กล่าวสุนทรพจน์จบแล้วที่ประชุมก็ได้พากันโห่ร้องด้วยความยินดีเป็นการสนับสนุน สุนทรพจน์ของ อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่าน เวลานี้กองพันอิหร่านนั้นได้ถอนกำลังพลออกจากซีเรียไปแล้วครับเมื่อเจอกับฮายัตทะเรออัลเชม กองพันอิหร่านรวมทั้งกองทัพรัสเซียได้ถอนกำลังพลออกจากพื้นที่แนวสู้รบ มีรายงานว่า กองทัพรัสเซีย ยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่ในบางพื้นที่ มีรายงานด้วยคลิปภาพเมื่อวานนี้ครับ เป็นคลิปภาพที่ทหารรัสเซียได้พากัน นั่งรถเกราะ วิ่งผ่านหน้ากลุ่มฮายัตทะเรออัลเชม อาจจะเป็นไปได้ว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้มีการเจรจากับฮายัตทะเรออัลเชมจึงทำให้ ทหารรัสเซียได้ถอนกำลังพลออกจากแนวปะทะไป โดยที่ฮายัตทะเรออัลเชมก็ได้แต่พากันยืนมองดูครับในขณะที่ ยานเกราะรถยนต์ของทหารรัสเซียได้วิ่งผ่านไป ส่วนเรือรบของกองทัพรัสเซียนั้นตามการรายงานได้ระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายเรือรบ ออกห่างจากชายฝั่งท่าเรือที่ทาซัต ห่างออกจากชายฝั่งไปประมาณ 8-10 กิโลเมตร สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเรือรบของกองทัพรัสเซียยังคงประจำการอยู่ในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงจะต้อง รอคอยดูครับ อิหร่าน จะทรงพลังจะแข็งแกร่งขึ้น และจะทรงพลังมากยิ่งขึ้นหรือไม่ สวัสดีครับ